อะไรนะคะ มาพี่เตี้ยอยู่อยู่ใส่เนี่ย เจ็ด อยู่ไหนนะ ไหน เอ้า ขึ้นไป <laughs> อยู่ขึ้นไปยังนั่น ไม่ใช่ตกละ
ตก
เอ้า
ไม่ใช่ดึงบางอย่าง
ขึ้นไปยังน่ะ อยู่ขึ้นไปเฮ็ดยังน่ะ
นาง
ขึ้นไปนั่ง โอ้ยอยู่กระดือเลยเนาะ
บอ
บ่ดื้อหรือ
ติดดึงไม่ยี่ชี้ ไม่ว่าพี่มีนม
ฮะ
ไม่รู้พี่นม
สินม ไม่เอาไม่เอาบ่แม่นนมเลยนั่นเป็นยางยางต้นไม้ยางต้นไม้เวลามันออกแล้วมันก็สิกัด มันสิกัดแขนกัดขาอยู่เราอยู่กับสิคันน่ะลูก มาลงมาซะมา มามันสิตกมา มาลงบ่ คันบ่ลงอ่ะคันมันบ่ตกก็งาไม้แม่ละสิหักอ่ะ ลงมาลงนะมันมีอุ้มนะ เอากะสั่นอยู่ก็อยู่นี่เด้อสะดา เฮ็ดบ้านอยู่เทิงนี่เด้อ โอเคบ่
บอ
เอา
เฮ็ดบ่ได้ไม่สิ เฮ็ดหัก
เออมันสิหักละลงมาลงมามา